วันนี้เรามาหัดทำคลิปแนวนี้กันดีกว่าค่ะ เห็นเขากำลังฮิต ไม่พูดเยอะไปดูวิธีการทำกันเลยดีกว่าจ้า ขั้นตอนแรกถ่ายคลิปก่อนเลยค่ะ วางตะกร้าหรือกระเป๋าเอาไว้ในตำแหน่งที่เหมาะสมนะคะ เสร็จแล้วเอามือล้วงตะกร้าค่ะ แล้วดึงขึ้นมา พอดึงขึ้นมาในตำแหน่งที่ต้องการแล้ว ฟรีคลิกมันไปเลยจ้า ได้คลิปแล้วเปิดแอป CapCut ขึ้นมาเลยค่ะ กดเครื่องหมายบวกเพิ่มโปรเจกต์ใหม่ แล้วเลือกคลิปวิดีโอที่เราเตรียมไว้ขึ้นมาค่ะ ตัดส่วนที่ไม่ต้องการออกค่ะ ใช้ฟังก์ชันแก้ไขในการตัดนะคะ กดแบ่งฉากค่ะ ตัดแล้วลบส่วนที่ไม่ต้องการออกไปเลยจ้า เราจะเหลือคลิปที่เราใช้งานจริงเพียงเท่านี้นะคะ ได้คลิปแล้วกดที่ฟังก์ชันเพิ่มข้อความได้เลยค่ะ ใส่ข้อความที่เราต้องการลงไปค่ะ ปรับแต่งสีสันข้อความได้ตามต้องการเลยนะคะ ได้ข้อความแล้วใช้นิ้วสองนิ้วจิ้มเข้าไปที่ข้อความค่ะ แล้วหมุนให้มันเข้าไปอยู่ในตะกร้าของเราเลยนะคะ เลื่อนข้อความด้านล่างให้มันไปอยู่ตำแหน่งตอนที่มือเรากำลังดึงขึ้นค่ะ พอได้ตำแหน่งที่ต้องการแล้วกดค้างค่ะ ลากข้อความของเราให้ไปสุดพอดีกับคลิปของเราเลยค่ะ เรียบร้อยแล้วเลื่อนเข้ามาที่จุดเริ่มต้นของข้อความนะคะ เพื่อนๆจิ้มตรงนี้เลยนะคะ แล้วค่อยๆเลื่อนคลิปไปทีละน้อยค่ะ กดค้างที่ข้อความค่ะ แล้วค่อยๆเลื่อนขึ้นตามมือไปทีละนิด ถ้าทำถูกจะมีจุดสีแดงๆขึ้นตรงนี้ค่ะ ค่อยๆเลื่อนขึ้นไปทีละนิดนะคะ ทำเรื่อยๆค่ะ เห็นไหมคะ จุดสีแดงนี้จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ทำไปจนกว่าเราจะพอใจค่ะว่าเราจะให้ตัวอักษรเราขึ้นไปสูงสุดแค่ไหน ทำไปเรื่อยๆค่ะ จนถึงจังหวะที่เราเตะข้อความขึ้น ใช้นิ้วสองนิ้วจิ้มไปที่ข้อความเหมือนเดิมค่ะ แล้วลากไปไว้ด้านบน หรือตำแหน่งที่เราต้องการเตะข้อความออกไปค่ะ สังเกตดูนะคะ ตอนนี้เราดึงข้อความได้แล้วตามที่เราต้องการ แต่ว่าข้อความเราไม่ได้อยู่ในตะกร้า กดเครื่องหมายบวกเพิ่มคลิปต้นฉบับเข้ามาอีกครั้งหนึ่งค่ะ เลือกใช้ตำแหน่งตรงตะกร้าว่างๆค่ะ พยายามอย่าให้มีอะไรมาบังตะกร้านะคะ โดยปกติแล้วควรใช้เป็นคลิป background ค่ะ แต่สร้างเงินในอากาศลืมทำ ก็เลยต้องเอาคลิปเก่ามาตัดค่ะ ตัดส่วนที่ไม่ต้องการออกไปเลยค่ะ ให้เหลือแต่ตะกร้าอย่างเดียว จากนั้นเลื่อนหาฟังก์ชันภาพซ้อนค่ะ คลิป background ของเราจะลงมาอยู่ด้านล่างค่ะ กดค้างแล้วเลื่อนไปด้านหน้าคลิปเลยค่ะ เลือกฟังก์ชัน Mask ค่ะ จากนั้นเลือกฟังก์ชันสี่เหลี่ยมผืนผ้าค่ะ จะมี pop-up เด้งขึ้นตรงนี้ เลื่อนมาที่ตะกร้าเลยจ้า ปรับแต่งขนาดให้พอดีปิดตัวอักษรของเราให้มิดนะคะ ได้ขนาดตามต้องการแล้วกดเครื่องหมายถูกเลยค่ะ เลื่อนคลิปของเราไปตรงตำแหน่งที่ตัวอักษรกำลังขึ้นค่ะ ค่อยๆเลื่อนค่อยๆดูนะคะ พอได้ตำแหน่งที่ต้องการแล้วเพื่อนๆสังเกตเห็นไหมคะ ว่าคลิปของเราทั้งสองคลิปมีความยาวไม่เท่ากันค่ะ ถ้าคลิปของเพื่อนๆมีความยาวเท่ากันแล้ว เพื่อนๆก็สามารถเซฟคลิปเอาไปใช้งานได้เลยค่ะ แต่ส่วนของเรามันไม่เท่ากันเราขออนุญาตใช้ฟังก์ชันคัดลอกค่ะ เราจะคัดลอกไปจนถึงส่วนสุดท้ายของคลิปเลยนะคะ ถ้าคลิปด้านล่างมีส่วนเกินเราจะตัดทิ้งค่ะ คลิปทั้งสองคลิปเราต้องมีความยาวเท่ากันค่ะ เพียงเท่านี้เราก็จะได้คลิปสนุกๆเอาไว้เรียกยอดวิวกันแล้วค่ะ หากเพื่อนๆเห็นว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์ ฝากเพื่อนๆกดไลค์ กดแชร์ กดคอมเมนต์ให้กำลังใจกันด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ